Vlog แอนนี่ไปไหน อี พี สิบ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทริปกับ bmw barcelonamotorrad สาขาวิภาวดีค่ะ ทริปนี้เราสองคนไปกับเจ้า
ค่ะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ สิบแปด บี นะคะ จุดแรกนัดรวมพลที่ปั๊มน้ำมันทุกคนตื่นเช้าหน้าตาสดใสกันแบบสุดๆ ส่วนแอนนี่นั้นอยากจะบอกว่าสดใสกี่โมงบอกสั้นๆถึงเจ้าตัว
ขอ
บี เอ็ม อาร์ สิบแปด บี คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ Big Boxer หนึ่งพันแปดร้อยสอง ซีซีพลังเหลือเฟือ
อะไร
แม้จะเป็น cruiser แต่ควบคุมง่ายมาก ออกทริปยาวๆ คนขับไม่เมื่อยค่ะส่วนคนซ้อนถ้ามีเบาะพิงก็จะสบายมาก
ค่ะ
หลังจากแวะเติมน้ำมันและพักกันแป๊บหนึ่งก็ลุยต่อไปที่
มาก
Adams Coffee ขี่กันมาอีกประมาณ หนึ่งร้อย กิโลก็ถึงแล้วค่ะที่นี่มีน้องช้างน่ารัก
ค่ะ
มีกาแฟขี้ช้างรสกลมกล่อมให้ลองด้วยนะคะ
มาก
ระหว่างที่ชิมกาแฟเรายังสามารถซื้อกล้วยให้น้องช้างกินได้ด้วยนะคะน้องๆก็กินเก่งกันสุดๆไปเลยค่ะระหว่างกินกาแฟนะคะ
แฟ คะ ค่ะ
เราก็เหลือบไปเห็นน้องๆเล่นกันค่ะ คือน้องน่ารักมากๆค่ะทุกคน
ก็ออก
จาก Adams Coffee ไปถ่ายรูปสวยๆ ที่สันเขื่อนศรีนครินทร์กันค่ะ
ที่
เที่ยงตรงเราถึงอนันตาริเวอร์ฮิลรีสอร์ทรีสอร์ทริมเขื่อนที่บรรยากาศสุดปัง
รีสอร์ท
ห้องพักบนแพลอยน้ำเย็น
ลมเย็น
feel slow life มากค่ะ ที่นี่เขามีบุฟเฟ่อาหารกลางวันด้วยนะคะได้อาหารเยอะมากๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เลือกไม่ถูกเลยจริงๆ สิ่งที่แอนชอบอีกอย่างก็คือโต๊ะกินข้าวที่เป็นกระจกนะคะ คือเราสามารถเอาขาหย่อนลงไปได้ เห็นน้องปลาคาร์ฟแหวกว่ายอยู่ด้านล่าง จังหวะที่เทอาหารลงไปก็คือน้องมารุมเยอะมาก คือมันเยอะมากจริงๆอ่ะทุกคนจนขนลุกไปเลยค่ะ เนี่ยทุกคนดูดิแบบเยอะมากจริงๆค่ะ กินข้าวเสร็จเราก็ไปเช็คอินกันค่ะ บอกเลยว่าถ้าใครมาทริปกับบาซีเป็นประจำจะย้ำตลอดว่าลูกค้าจะต้องได้นอนคนเดียวเพื่อความเป็นส่วนตัว
เขาจะ
ถึงห้องจะแพงจะใหญ่แค่ไหนนะคะถ้ามาคนเดียวก็ได้นอนคนเดียวนะคะทุกคน
คะ
และตรงนี้ก็คืออีกหนึ่งเรื่องที่เราประทับใจในบาร์เซโลนาโมโตราดมากๆคลิปนี้บอกเลยว่าเต็มไปด้วยความสุข
จบค่ะ
ต้องขอบคุณบาร์เซโลนาโมโตราดที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้ลูกค้าตลอดรถกับที่นี่ไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะแล้วเจอกันทริปหน้าใน
ค่ะ
Vlog แอนนี่ไปไหน อี พี สิบเอ็ด นะคะทุกคน บ๊ายบาย
เจอที่ไหน
ที่เขื่อนเลย
ไม่เลยว่าจะมาที่นี่พี่มานพก็บอกจะมาที่นี่ พี่เกียรติตอบว่ามาถึงแล้วเดี๋ยวไปกดดันแก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แกนึกว่ามาเที่ยงหรือเปล่า
แน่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 
หาพี่นพพี่มารบดีกว่า
เจออาจจะ
โทรหาพี่มนุษย์เลยบอกอยู่ร้านกาแฟ
นี่นี่ใครมีเบอร์อะโทรดิ
อ้าวไม่มีแล้วจะโทรไงล่ะพี่
โทรไลน์ไง
ไม่โทรผมก็ไม่มีเบอร์แก
โทรไลน์ไง
ไม่มีไม่มี
ไลน์กลุ่มอ่ะเดี๋ยวจะโทรเฮ้ยมาหาพี่มนพคนไปกดดันดิ
ไม่มี
นี่ถึงมือการมันมาที่หลังเรียกกาแฟเลยนี่นี่นี่ได้ได้ได้กี่แก้ว
พอแล้วพอแล้วเลี้ยงอย่างอื่นมั่ง
นั่นแหละได้ได้กี่แก้วนึง
เลี้ยงเหล้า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 
เลี้ยงเหล้าเลี้ยงเหล้า
พี่จะเลี้ยงแต่กาแฟไม่ได้นะตาแข็งตายเลย
ตาแข็ง <laughs> คืนนี้
หา messenger แกก่อน ชื่ออะไรวะ มานพ
เอ้ยเอ้ย
สว่าง
เลี้ยงเหล้าก็สู้เลี้ยงมิกเซอร์ไม่ได้
เอ้ย
อืมมิกโซ
มิกเซอร์เปลือง เอ้ยเอ้ยทุกคนเล่นกันนี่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 
เขาให้